สวัสดีครับ หลังจากที่ได้ทำการจัดสวนและปลูกต้นไม้ทั้งหมดแล้ว การดูแลรักษาหลังการปลูก ก็ถือเป็นหนึ่งในขั้นตอนสำคัญ ซึ่งต้องอาศัยผู้เชี่ยวชาญที่มีทั้งความรู้และประสบการณ์ครับ ในการดูแลหลังการปลูกถือเป็นเรื่องที่สำคัญมาก โดยเฉพาะในช่วงการฟื้นตัวของต้นไม้ ดังนั้นโครงการจัดสร้างพระพุทธเมตตาประชาไทยไตรโลกนาถคันธรราชอนุสรณ์ในพระบรมราชินูปถัมภ์จึงไว้วางใจให้สวนนงนุชพัทยาดูแลรักษาต่อไปอีกระยะหนึ่ง โดยในการดูแลนั้นไม่เพียงแค่หมั่นรดน้ำและใส่ปุ๋ยให้เหมาะสมเท่านั้น แต่จะต้องสังเกตน้ำที่ขังต้นไม้ ซึ่งจะต้องคอยพรวนดินเพื่อให้น้ำลงไปจนถึงรากได้ ด้วยประสบการณ์ของสวนนงนุชพัทยาทำให้เรามั่นใจได้ว่า ต้นไม้ทุกต้นจะได้รับการดูแลและเจริญเติบโต อยู่คู่กับองค์พระพุทธเมตตาประชาไทยไตรโลกนาถคันธรราชอนุสรณ์ต่อไปตราบนานเท่านานครับ ขอเชิญร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการสร้างพุทธสถานอันยิ่งใหญ่ของไทย พระพุทธเมตตาประชาไทยไตรโลกนาถคันธรราชอนุสรณ์ในพระบรมราชินูปถัมภ์